น้องทุกผู้ทุกคน พบกับช่อง Sawnok Channel ตอนนี้ Sawnok มาหยังคะรู้บ่คะ นี่มอง เฮาสิมีงานมื้อแลง Sawnok ยังบ่รู้ว่าบอสเพิ่นสิเฮ็ดห้องแบบใด Sawnok สิลองเปิดมาแอบถ่ายก่อนค่ะว่า เพิ่นเฮ็ดจั่งใดเพิ่นจัดเพิ่นเป็นคนที่จัดโต๊ะจัดงานอีหยังสวยงาม Sawnok ลองเข้าไปเบิ่งก่อนค่ะว่ามันเป็นอะไร นะคะ Sawnok ยังบ่เห็นนะเห็น Sawnok สิมาเบิ่งมาถ่ายก่อนนั่นเขาสิมาอู้พี่น้องป้าดตัวคืองามแท้เห็นบ่คะเห็นบ่ สวยงามมาก อู้เพิ่นบอสเพิ่นเฮ็ด มีแปดสาวค่ะ มื้อแลงนี่มีแปดสาว เห็นบ่คะ นี่คือห้องของเรา งานของเรา จะมีแปดสาว มื้อนี้ จะมีเบิดค่ะ เครื่องทำน้ำแข็ง ตู้เย็นก็มีแต่บ่รู้บอสเพิ่นเสียบบ่ Sawnok เปิดเบิ่งก่อนว่าเพิ่นเสียบ ของหยังตู้เย็นบ่ โอ้ โอ้เพิ่นเสียบอยู่ค่ะ เสียบอยู่ เย็นอยู่ บ่ค่อยกินดอกค่ะสาวๆ รุ่นนี้บ่ค่อยกินปานใด นี่แหละค่ะ เห็นบ่คะ สวยงามบ่พุ่นน่ะ เดี๋ยวนกไข่เบิง ค่ะ เครื่องเสียงค่ะ เครื่องเสียง อยู่ข้างล่าง เครื่องเสียง มีไมโครโฟน เห็นบ่คะ ค่ะเดี๋ยวตอนเย็น Sawnok จะมาให้ อัปเดตให้เบิงค่ะ ค่ะตอนนี้5:30แล้วค่ะ Sawnok เริ่มทอดปอเปี๊ยะแล้วค่ะ ค่ะนี่ค่ะปอเปี๊ยะของเรา เห็นบ่คะ ปอเปี๊ยะ ทอด ข้าวเหนียวรู้ค่ะข้าวเหนียวหนึ่งเต็มหวดเลยค่ะนี่ บ่แม่นน้อยๆได้อค่ะ คักบ่ค่ะหวดนี่ Sawnok ซื้อมาจากไอ้เมืองไทยได้อค่ะนี่ Sawnok ใส่เครื่องเอาใส่กระเป๋ามา60 บาทค่ะเป็นเงินไทยนี่ค่ะ คัก Sawnok ซื้อตลาดคำสะอีเด้อค่ะไปคำสะอีค่ะนี่ ทนทนคักเฮ็ดแน่นหนาคัก เห็นนกไข่เบิง อันนี้คือปอเปี๊ยะอันนี้ค่ะปอเปี๊ยะ นี่ค่ะ ปอเปี๊ยะ กำลังทอดแซ่บแซ่บแน่นอนวันนี้แซ่บแน่นอนรู้สึกว่าสิเห็ดลาบรู้สิเห็ดทันบ่ค่ะ ปอเปี๊ยะนึ่งข้าว ค่ะตอนนี้สาวๆได้มาถึงแล้วอยู่ในห้องแล้วแต่ Sawnok สิเข้าไปทักทายสาวๆเด้อค่ะ Hallo, sziasztok! Hello, hello.
Jó, csinálni fotó.
นี่ดีสิ
Nekem úgy kell neveznem, hogy ilyen, pont ilyen színár, mint összebeszéltetek volna. Nem, és neked is van ilyen.
เออ
Hát nem tudom,
de hát nem tudtuk.
Nekem is van ilyen.
คุณแม่เพิ่นใส่เสื้อสีเดียวกันค่ะ บอกแม่อีกคนนึงเพิ่นว่าเพิ่นบ่ฮู้เพิ่นว่า
De majdnem.
เออ jó, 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 lehet, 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 jó, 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 jó. อ่ะ หนึ่ง สอง สาม โอ๊ก เอา Egy, kettő, három, jó. มื้อนี้กินอาหารไทย <laughs> กินอาหารไทยวันนี้
รุ่นคุณย่า
กับคุณแม่ รุ่นคุณแม่ สาวๆ สวยๆ
เนาะ
Nagyon jó.
ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องทุกคนทุกคน มากินข้าวเที่ยงนำกันค่ะ มีตำถั่ว มีลาบหมู แล้วก็มีไก่ทอด มีแหนมทอด มีหมูแดดเดียวค่ะ คลิปนี้ Sawnok สิเฮ็ดต่อจากเมื่อคืนเด้อค่ะ มามาค่ะ ข้าวเที่ยงตอนบ่ายโมงนำกันแซ่บๆ จ้า มามามาค่ะ เบิ่งนะคะนี่ ไก่ทอด แหนมทอด หมูแดดเดียว ผักสดๆ จากสวน กินนำกันเด้อพี่น้องสุขคนมา พี่น้องเมืองไทยเฮาก็สิได้กินดีดอก Sawnok อยู่เมืองนอกก็บ่ได้กินส่ำนี้ก็หรูแล้วค่ะ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ ค่ะ เมื่อคืน Sawnok อันสอนฝรั่งกินข้าวเหนียวปั้นๆ แบบนี้ค่ะ เพิ่นพากันหัวประสัน เพิ่นบ่เคยกินมือ Sawnok พากิน พามือจิ้มจิ้มจิ้ม บอกเพิ่นจิ้มจิ้ม เพิ่นพากันหัว กับเพิ่นแซ่บ กินข้าวเหนียวเบิดเบิดบักหลายมันค่ะ ค่ะ เขาอยากให้ ยังบอกเอาเหลือแค่นี้ค่ะ ทุกคน เบิด พากันกินซดน้ำ ต้มข่าไก่ แซ่บ แพวกับผักแพว ลาบหมู ลาบหมู ทอดมือเด้อค่ะเด้อ เมื่อวานนี่มัน ว่าเปิดเพลง Sawnok ก็เลยได้ถ่ายบ่หลาย แล้วมันติดลิขสิทธิ์เพิ่น อันนี้หมูแดดเดียวค่ะ Sawnok จะหมูแดดเดียวใส่ ตำใส่ตะไคร้กับเม็ดผักชี แซ่บแซ่บ แซ่บหอมเม็ดผักชี หอมตัว จะกินเบิดบ่พี่น้องเอ้ยหลายแฮะ เนื้อปลาบุ้งค่ะ บอสไปกินแล้วกับขนมจีนกับแกงเขียวหวาน มันบ่กิน Sawnok เพิ่งลงงานมา ตอนเที่ยงครึ่งเลย เดินมาตามทัวร์กิน โอ้ย สดๆ บ่มีพยาธิเลยค่ะ ปลูกเอง เอาไปยัง แตงกวาก็ปลูกเองค่ะ ปลูกเองในสวน ค่ะ ปลูกเอง สดๆ เลยค่ะ ไปเก็บมาเมื่อกี้นี่ค่ะ เก็บถั่วมา เก็บอันนี้มา เก็บมาจากสวนแล้วก็เฮ็ดเลยค่ะเนี่ย อันนี้แหนม เอาเดี๋ยว แหนม พี่น้อง แหนม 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 ยังฮ้อนอยู่ค่ะ นี่จะบ่ได้ฮ้อน กินลาบก่อน ลาบก่อน เดี๋ยวจะฮ้อนๆ อยู่ค่ะ เห็นบ่คะ อายวนๆ วนๆ วน อ่ะ ฮ้อนคุณยัง นี่วันหยุดค่ะ วันเสาร์ Sawnok ก็เฮ็ดงานอยู่ เฮ็ดงานเป็นพิเศษ แต่วันเสาร์มาพิเศษ เอาใส่เอาพิเศษเอาค่ะเงินเดือนบ่หลาย ยืนว่าบ่ได้ซื้อหยังค่ะ เจ้ากำน้ำบ่ได้ซื้อ ซื้อแต่ของใช้เจ้าของกับเสื้อผ้า มันต้องมากินตำถั่ว มะละกอบ่ค่อยมักปานใด เอาข้าวก็หลายอย่าง Sawnok หันก็มากินหลายอย่าง ขี้คร้านกินหลายอย่าง <laughs> ก็กินอย่างเดียวกินอย่างเดียว แหนมค่ะ ทอดฮ้อนเลยเมื่อกี้ค่ะ แซ่บผสมแล้ว มันเหลือหลายเลย จะบอกว่า อันนี้บอสเพิ่นอบ เพิ่นเหลือบ่หลายค่ะ เพิ่นอบ แล้วก็เลยมาทอดอีกทีนึง แกงสดๆ หวานๆ นะ ผักหลายๆ ยังบ่อ้วนนะ หา ม้วนซะเลยค่ะ ม้วนซะเลย อ้าว ข้าวเหนียว นี่อันใส่ตู้เย็นเมื่อคืนมันเหี่ยว แล้วพา แก้ว ข้าวเหนียวอ่อนๆ ฮ้อนค่ะ ประเทศนอกฮ้อนกว่าบ้านเฮา บ้านเฮายังว่าโอเค นกพัดลมนี่ยังเสียงดัง ทำคลิปอยู่ยังเสียงดังก็เลยปิดพัดลม แหนม ฮ้อน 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 บรรยากาศก็ฮ้อน ข้าวก็ฮ้อน เอาเพิ่งเบื่อ Sawnok เด้อพี่น้องเด้อ ดูคลิปใน Sawnok นะ เขาบ่มีคนติดตาม เขาติดตามบ่ได้กะเบิ่งให้ก็แล้วกันค่ะ ถ้าถมชั่วโมงก่อน กลับไปเมืองไทยจะสิไปแก้ ในผู้เพิ่นเฮ็ดเป็นเฮ็ดให้ เอาเงินไปสิได้กลับพี่น้องเอ้ย กลับบ้านจ้ะ กินได้ผู้เดียวแหละค่ะ หมูแดดเดียวบอสกินบ่ได้ เพิ่นฟันบ่ดี แข็งๆ กินบ่ได้ มันแซ่บๆ Sawnok กินได้ผู้เดียว บ่ยากเรื่องกิน กินอาหารมักคนละรสกัน มีพยาธิไผ ค่ะ คลิปนี้ Sawnok ก็จบแค่นี้ก่อนค่ะ ขอกินข้าวต่อก่อนค่ะ แล้วถูกใจคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ Sawnok นำเด้อค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมให้จบคลิปค่ะ